คือการทำบุญ อุทิศส่วนกุศล เป็นการสั่งสมบุญ ให้กับตัวของเราเอง แล้วก็เป็นการส่งบุญ อุทิศบุญให้กับหมู่ญาติ อย่างน้อย เราได้ทำบุญทุกวันพระ อุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติทุกวันพระ บุญก็จะพอกพูนนะ เป็นบุญที่สะสม สะสมไปเรื่อยๆนะ เหมือนกับ เราสะสม สิ่งของนั่นแหละคือสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมาก พอมีมากก็จะมีพลัง บุญนั้นที่เราสั่งสมก็จะมีพลัง อธิษฐานก็จะสำเร็จนะ ผู้ที่ตกระกำลำบากก็จะพ้น พ้นจากอบายภูมิพ้นจากเปรตอสุรกาย พ้นจากภูมิที่ มีวิบากกรรมไม่รุนแรง แต่ถ้ามีวิบากกรรมรุนแรงก็ ต้องใช้วิธีวิเศษก็คือต้อง เข้าถึงธรรมะภายใน ใช้องค์พระ องค์พระ ได้ไป ให้ หมู่ญาติอาราธนาศีล ศีลห้า แล้วก็จะพ้นจากวิบากกรรมพ้นจากนรก พอพ้นจากนรกขึ้นมา เราได้ทำบุญสั่งสมบุญ ผู้ที่พ้นมาแล้วก็จะได้รับผลบุญอย่างเต็มที่นะ คือเราอุทิศบุญให้เท่าไหร่ เขาก็จะได้เท่านั้นนะ คือได้เต็มเต็มเต็มกำลัง ที่เราอุทิศส่วนกุศลให้ เพราะว่าชีวิตหลังจากความตาย รอรับแต่ผลบุญอย่างเดียว ตัวเองไม่มีสิทธิ์ที่จะทำ ทำบุญด้วยตัวเองได้ ต้องรอรับผลบุญที่หมู่ญาติอุทิศส่วนกุศลให้